มาก็ได้ทาง 4221466 นะครับ แล้วก็มีหลายๆคนก็ดูทาง
ครับผม
Seedspace อยู่ด้วยที่ www.seedspace.in.th นะครับ ก็ติดตามให้ดีแล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวระหว่างรอสายนะหนึ่งคำถามครับทาง Seedspace ครับ
อือหือ
ดีเจมาช่าครับ
ครับครับว่าไงครับ
มีแฟนๆของพี่ชาอยากรู้ว่าเมื่อไหร่ที่พี่ชาจะมีละครเวทีหรือเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไรมาให้ได้ชมกันดีฮะ
ก็ตอนนี้ ใช่ไม่ได้ไม่เล่นเล่นหนังไปพักหนึ่งแล้วตอนนี้ไม่ได้เล่นละครมาช่วงหนึ่งก็เลยเผอิญคุณ พี่คิงอะนะคะคุณสมจริง ศรีสุภาพเนี่ยก็ติดต่อชามาก็จะเป็นละครที่ แนวน่ารักน่ารักหน่อยอะไรนะคะไม่ได้แบบว่าโหตบตีกันวีดวาดกรีดกราดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออ่านแล้วดูแล้วก็น่ารักดีเป็นแนว love แบบเป็น love story love เป็นโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า น่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะก็คิดว่าก็คงอาจจะลงประมาณเนี้ยค่ะเดือนหน้าเนี่ยเริ่มถ่ายทำค่ะ
ก็น่าจะได้ชมกันภายในปีนี้สำหรับละคร
ใช่ค่ะ
และผลงานอื่นๆนะฮะ เป็นคอนเสิร์ต เป็นละครเวทีเป็นภาพยนตร์
อันนี้ยังไม่พออีกเหรอจ๊ะ เพลงด้วยละครละครด้วยนี่ก็จะหนักแล้วนะ
เพลงด้วย แฟนๆคิดถึงไงฮะ
จะไม่ไหว
แฟนๆยังคิดถึงอยู่
จะไม่ไหวอยู่แล้วครับเพราะว่าโอ้โหถ่ายทำกันที4 วัน5 วันสามสามสี่เดือน
ต่อสัปดาห์ นะฮะ
ใช่ครับ
เอาล่ะแฟนๆหายคิดถึงแน่นอนนะฮะ ส่วนใครที่อยากจะได้ของรางวัลสุดพิเศษจาก ดีเจมาช่าเนี่ยต้องโทรมาครับที่ 02 245 7183 นะครับตอนนี้สายแรกของเราเข้ามาแล้วด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับผม
ว่าไงคะ
แนะนำตัวเลยดีกว่าครับ
ชื่ออะไรนะ บุกกี้เหรอคะ โอเคบุกกี้อยู่จังหวัดอะไรจ๊ะเนี่ย อ๋ออยู่กรุงเทพเหรอคะอืม โอเคว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับ
แล้วเธอคือผู้หญิงคนไหนอะครับ
เออเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับคุณโบกี้ครับ
อือหือพี่ชารู้สึกขอบคุณมากเลยล่ะฟังแล้วเขินเลย
อือฮึ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ พี่ชาก็ขอมอบกำลังใจนะคะให้น้องๆแบบมีความสุขนะคะกับทุกๆสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเข้าปีใหม่ไทยแล้วด้วยนะคะก็โอเคเดี๋ยวพี่ชาจะลองฟังดูซิว่าเนื้อหาเพลงนี้มันเป็นยังไงนะ
นะครับ โอเคนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะฮะสายแรกของเรานะครับ คุณโบกี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองมาลุ้นท้ายชั่วโมงนะว่าสายไหนจะโดนใจดีเจมาช่าที่สุดนะฮะในหนึ่งเพลงในใจที่อยากมอบให้ดีเจมาช่าแล้วเพราะอะไรสาย2เข้ามาเลยนะครับ ส่งชื่อมาแล้วคุณแก้วนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องแก้ว
โอเค
ค่ะ ว่าไงคะมีเพลงที่คิดอยู่ในใจ โอ้โห
โอ้โห
ตายละซึ้งใจ ครับ โอ้โห
โอ้โห โอ้สุดยอดมาก
น้ำตาจะไหลเลยนะคะเนี่ย
เขาจดมาเป็นโพยเลยนะ
น้ำตาจะไหลจริงๆเลยนะคะขอบคุณค่ะน้องแก้วค่ะแล้วพี่ก็จะมอบความรักให้น้องแก้วกลับไปด้วยนะคะทาง เสียงเพลงนะคะ ขอบคุณค่ะแก้วค่ะ
ครับผมนะฮะผ่านไปแล้ว2สายนะครับยังโทรมาได้ที่ 022457183 นะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมถามในห้องนี้เลยละกันนะฮะ จะเอาดีเจคนไหนดีเอ่ย นะฮะถ้าจะมอบหนึ่งเพลงให้ดีเจมาช่าของเราจะมอบให้เพลงอะไรเพราะอะไรนะครับอิซาเบลล่าครับดีเจเบิร์ดครับ
อะไรนะ
อิซาเบลล่าครับ
อะไรนะอีบ้าอะไรนะไม่ใช่อิซาเบลล่า
ไม่
เอาเหรอ
เราต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยนะพี่ชอบเสียง
พูด
จะดีเหรอฮะพี่ชา นะ ครับ
จะดีแล้วฮะ
ครับ ถ้าเกิดให้เลือกเพลงนะครับผมก็เอาเป็นเพลงอะไรดีอะ
อย่าเขินใช่เบิร์ดอย่าเขิน
ไอ้ผมเขินจริงเพราะพี่มาช่านี่เป็น หนึ่งในดวงใจของผมเลย
โอ้โหแหมพี่ก็เขินนะนี่
ครับผมชอบเพลงของพี่มาช่าเพลงหนึ่งฮะ
ครับผม
ที่ร้องเลยไม่หลับไม่นอนเลย
อ้าว
ไอ้ผมชอบมาก
ชีวิตจริงเป็นคนงั้นป่ะเนี่ยไม่หลับ
ไม่หลับไม่นอน
เป็นคนแนวนี้
เมื่อก่อนครับเมื่อก่อนอาจจะแบบว่าเป็นคนชอบนอนดึกอะไรแบบนี้เลยชอบฟังเพลงนี้มากๆแต่ตอนนี้ทำงานเช้าครับ
ใช่เข้าใจนะถ้ามัวแต่ไม่หลับก็คงไม่ไหวโอเคพี่ก็ชอบมากค่ะ
ชอบมากครับเพลงนี้
พี่ก็ชอบส่วนตัวเหมือนกันค่ะ
นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับอิซาเบลล่า
แล้วเราเพราะมีเพราะไหมคะเพราะทุกคนเขามีเพราะอะไรกัน
เพราะอะไร
อิซาเบลล่ามีเพราะอะไรไหมจ๊ะ
มีเพราะอะไรเนี่ย
แบบว่าเพราะอะไรถึงให้เพลงนี้พี่
คิดถึงมากจะไม่หลับ
เพราะว่าผมฟังเพลงนี้ทำให้ผมแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากติดตามผลงานของชา ใช่มากขึ้น เพราะว่า ชอบด้วยเพราะว่าเสียงร้องด้วยแล้วก็เนื้อหาที่มันก็ค่อนข้างที่จะตรงกับผมผมก็เลยมอบเพลงนี้ให้พี่มาชาพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่สบายฮะ
โอเคครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
คนที่ไหนได้เก่งมาก
ขนาดไม่ได้เตรียมตัวนะไหลไปเรื่อย
ขนาดไม่ได้เตรียมตัวนะแล้วยิงถามใครอีกดี นะฮะ
เมื่อกี้เห็นข้างหลังทางนู้นครับ
ทางนู้น
ทางไหนครับ
ทางนู้น
พระเอกฮะผมอยากให้พระเอกพูด
พระเอกครับน้องก้าวครับ น้องก้าวครับดีเจแชมป์ครับ
น้องก้าวว่าไง
หนึ่งเพลงครับให้ดีเจมาช่าครับ
เพลงเหรอครับ
ครับผม
พี่ชาชอบฟังเพลงแนวไหนครับสากลลูกทุ่งไทย
เอา
แบบไหนครับ
เอาจากหัวใจของน้องก้าวเลยค่ะ
น้องก้าวครับ
พี่รับได้หมดเลยค่ะ
ตอนนี้ฉันอยากฟังเพลง ถ้าเกิดให้เลือกเพลงหนึ่งนะครับ
ไม่มอบครับไม่ใช่คุณ
ก็นี่ไงเลือกให้พี่ชาไง
อ๋อ
ผมเลือกเพลงนักประดาน้ำครับ
ประดาน้ำเหรอ
ใช่ ของสราคอตต้าครับเหมือนว่าเวลาถ้าเกิดเราเครียดการทำงานมากไปอย่างเงี้ยบางทีเราอยากจะหาช่วงเวลาที่เราว่างสักวันหนึ่งเนี่ยออกไปพักผ่อนออกไปเที่ยวทะเลออกไปอะไรแบบเนี้ยครับก็น่าจะเหมาะสำหรับพี่ชาดีครับ
จริงครับจริงครับอันนี้
คืออยากให้พี่ชาไปเที่ยวใช่ไหม
เออก็แบบได้ผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างไง
มาแนวมุกเดียวผมเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ไอ้นี่คือแบบอ่ะพูดถึงการทำงานนะพี่ชาอย่างพี่ชาน่าจะทำงาน7วันก็คือ7วันหนึ่งรวดเลยอาจจะแบบอยากคือมีความคิดเนาะว่าต้องแบบมีเวลาสักวันที่อยากจะ relax อยากจะพักผ่อนอย่างเงี้ยก็คิดว่าเพลงนี้ฟังแล้วอาจจะทำให้พี่ชาเปลี่ยนใจที่อยากจะหยุดงานสักวันหนึ่งแล้วไปพักผ่อนก็ได้เนี่ย
ได้ครับพี่ก็อยากอยู่มากเลยครับโอเคขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณ
ครับผมพระเอกของเราผ่านมาแล้ว
โอ้ยอีกสักคนดีกว่าครับพี่เอิร์ฟ
พอฮะ
ข้างหลังด้านหลังบ้างดีกว่าครับ
พี่เดย์อะ
นู้นยังไม่โดนเลย
ก็
ผีอะ
ผี
ให้ผีดีกว่า
อยากให้พี่มาช่าเพลงนี้อยากมอบให้นะครับ ก็เป็น Lady Superstar ของเรา ตอนถ้านึกถึงเพลงที่เกี่ยวกับซูเปอร์สตาร์ต้องนึกถึงเพลงของพี่บุรินทร์ ซูเปอร์สตาร์นี่คือซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยตัวจริงเลย
โอ้โห
Yeah
เพลงนี้เพราะเพลงนี้เพราะ
เพลงนี้เพราะเพลงนี้เพราะพี่ก็ชอบเหมือนกัน โอเค
เหตุผลนะฮะเหตุผลครับ
ก็นี่ไงครับ คือซูเปอร์สตาร์เมืองไทยของคนไทยอยู่แล้วนะครับผมเป็นดาว
คือพี่เลิฟติดใจนะ
ยากนะ
ทำไมครับ
พี่เลิฟอะเอาพี่เลิฟเลือกมาดีกว่า เห็นถามคนอื่นเข้ามาเยอะแล้ว
โอ้โหยิงมาที่ผมเลยนะ นะครับถ้าสมมติว่าให้คนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาเพลงของคนอื่นแต่ถ้าสมมติว่าถามเลิฟเลิฟให้เพลงของเหมือนคุณอ่ะอิสเบล่าผมให้เพลงของพี่ชา
ใช่
แต่ว่าเป็น
ล่า
เป็นเพลงที่
ผมชื่อนี้ดิ เดี๋ยวเป็นภาพจำ
อีกหน่อยเป็นคุณอิสเบล่า ดีเจอิสเบล่า
บ้า
อิสราเอลอิสราเอล
บ้าบ้าบ้างงนะนะครับคงเป็นเพลงอดใจไม่ไหวนะฮะในชุดมาอย่างพี่ชา เพราะว่าเป็นเพลงที่เลิฟชอบมากที่สุดเลยหนึ่งเพลงเป็นเหมือนเป็น masterpiece ของดีเจมาช่าเลย
ครับ
เหมือนอารมณ์แบบอยากจะมอบให้เพราะว่าถ้าสมมติว่าใครได้ฟังเพลงนี้ก็อาจจะอดใจรักหลงรักดีเจมาช่าไม่ไหว
อดใจไม่ไหวจริงๆโอเค รักกันทั้งนั้นเลยเนี่ยความรักท่วมห้องแล้วพี่แบบว่าขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ทุกคนแบบว่าวันนี้แบบทั้งดีเจซีดอะไรทั้งหลายช่วยกันมาเล่นละครอะไรให้ความสนุกสนาน แล้วก็มอบสิ่งดีๆ แล้วก็พูดจาบางทีก็ฟังแล้วก็น้ำตาไหลบ้างตลกบ้าง โอเคค่ะ ขอบคุณมากจริงๆ
ครับผมนะฮะเอาอย่างนั้นดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นแล้วหลาย ๆ คนก็มอบความรักมาแล้วนะฮะแต่ว่าดีเจมาช่าต้องเลือกแล้วฮะตอนนี้สำหรับ2สายเมื่อกี้ที่โทรเข้ามานะครับว่าจะมอบของรางวัลนะฮะพิเศษจากดีเจมาช่าคนนี้ให้กับคุณผู้ฟังคนไหนมี2สายก็คือคุณโบกี้กับคุณแก้ว
แล้วคุณสองคนไม่เกี่ยวกันเหรอ
ผมเสียสละให้ครับ ผมเสียสละให้คุณผู้ฟังครับ
อ๋อเหรอคะเอ๊ะน้องเขาเลือกเพลงอะไรนะ พี่ก็ลืมแล้วพี่จะได้ฟัง
คนนั้น
พี่จะได้ฟังไหมครับ
ได้ฟังเลยฮะอ๋อเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงของดีเจมาช่าให้คุณผู้ฟังอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ตอนต้นชั่วโมงซิงเกิลใหม่มีบางคนฟังไม่ทันหรือบางคนอยากฟังอีก นะฮะเขาขอไว้ก็เดี๋ยวท้ายชั่วโมงนี้จะเปิดให้ฟัง
ใช่แต่คราวนี้ว่าตอนนี้พี่จะให้รางวัลน้องเขาเนี่ยพี่ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเพลงสองเพลงนี้ความหมายเป็นยังไง
ครับผมนะฮะอ่ะสองเพลงนะครับที่น้องเขามอบให้นะฮะคุณโบกี้มอบเพลง
เธอ
เธอรักเธอทุก
อ๋อ
รักเธอทุกวินาที
เธอคือผู้หญิงคนนั้น
เธอคือผู้หญิงคนนั้นเพลงแรกสายแรก
ค่ะ
นะฮะส่วนสายที่สองคุณแก้วรักเธอทุกวินาทีครับ
ครับ
นะฮะ พี่ชาจะตัดสินใจให้ใครระหว่างเธอคือผู้หญิงคนนั้นซึ่ง
อ๋อ
ก็พูดเหมือนประมาณว่าพี่ชาคือใช่
ไม่ต้องฟังแล้วใช่ไหม
เวลาไม่ทันแล้วครับพี่ครับ
โอ้โหพี่อยากฟัง พี่คิดว่าจริงๆถ้าจะเอาเป็นแค่เนื้อเพลงแล้วก็ตอนนี้ที่พี่ก็อาจจะยังไม่ได้ฟังเนื้อเพลงเต็มๆก็คิดว่าคงจะขอให้เลือกเป็นเพลงรักเธอทุกวินาทีแล้วกันเพราะว่า มันเป็นอะไรที่มันยากนะที่จะรักคนได้ทุกวินาทีครับ ครับ
กินใจนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมนะฮะก็สำหรับสายที่2ได้ไปนะฮะคุณแก้วนะครับยินดีด้วย
ขอบคุณมากนะคะน้องแก้ว
ก็เป็นของรางวัลพิเศษ
I love you
นะฮะจากดีเจมาช่าของเรานะครับเอาละฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเมื่อกี้นี้ต้นชั่วโมงอาจจะยังคุยกันไปได้ไม่นานพอนะครับอยากจะถามถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดดีกว่าสำหรับ
ดิเช
เพลงใหม่ล่าสุดที่วันนี้ชาวซีดได้ฟังกันก่อนใครในประเทศไทยด้วย
ค่ะก็หลังจาก I'm back ที่ก็แบบว่าปล่อยความแบบบ้าบอสนุกสนานเต็มที่แล้วเนี่ยพี่ชาก็ หลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยพี่ชาอยากฟังเพลงเพราะๆของพี่ชาจังเลยอ่ะแบบคิดถึงเสียงเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ที่เคยได้ยินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ชาก็เลยตัดสินใจทำเพลงช้าขึ้นมาเพลงหนึ่งนะคะ ก็ มาร่วมกันทำกับโปรดิวเซอร์ของพี่ แล้วก็พี่ก็เขียนเนื้อทำนองเนี่ยนะคะเพราะว่า พี่รู้สึกว่าทุกวันนี้อย่างที่บอกเมื่อตอนช่วงแรกว่าคนเราเนี่ย สมัยเนี้ยพูดจากันเราไม่รู้เลยว่ามันจริงหรือไม่จริง แล้วก็ยิ่งทุกวันนี้หนังสือเยอะอะไรเยอะคนเยอะนะครับ มันก็จะมีการแบบว่าปั่นป่วนน่ะนึกออกไหมคะปั่นป่วนให้แบบว่าแตกคอ
ครับผม ไม่รู้อะไรจริงอะไรไม่จริงแล้วล่ะ
ไม่รู้อะไรจริงอะไรไม่จริงแล้วก็ชาก็รู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ย มัน เดี๋ยวคนโยงเข้ามาเรื่องส่วนตัวอีกเนี่ยจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกคน เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองได้ยินมาเนี่ย มันคือเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงแล้วก็อยากจะถามคนที่ฉันรักว่ามันจริงหรือเปล่า
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะไม่รู้ว่าตอนที่พี่ชาติแต่งเองด้วยสำหรับเพลงนี้
ค่ะ ใช่คิดคอนเซปต์นี้ยากอยู่เหมือนกันน่ะหลายหลายหลายวันมากทีเดียวค่ะ
ที่ออกมาเป็นคอนเซปต์นี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ